ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน มาพ้อกันนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวสิไอ้นั่น <coughs> มาลง ลาวพัฒนาก่อนนะ ลงลาวพัฒนาก่อนเพราะว่ามันมันออกเร็วนะครับมืออื่น นี่ก็ออกแล้ว ใส่ละ <coughs> หาก่อนเสียอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่งนี่แหละ มันบ่พร้อม เห็น ได้แต่กระดาษอันนึงก็ลืมอันนึงจักไปใส่ <coughs> เอ่อลาวพัฒนานะเห็นแล้ว นะ ลงลงลาวมือใดเป็นอันเป็นสีเบอร์เบอร์รถเด้ไอ้กล้องนี่ก็ได้ นะเห็นอยู่ดอกเนาะมันเบลอแล้วก็สร้างมัน <laughs> เอ่อลาวพัฒนานะครับ ก็เข้านะงวดที่แล้วนะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ เข้าถึงเจ็ดสี่เจ็ดหก นะ งวดก่อนนั่นกะ เข้าหนึ่งสองนะครับ มันเบอร์ไหมกล้องไหม บ่ได้ให้เบิ่งลายมือได้นี่ กล้องมันเบลอ หรือเธอไม่ชัดเจน <laughs> อุ้ย นะสูตรผมจะเขียนให้จ่อๆจังซี่ละง่ายๆจังซี่นะครับ นี่คือกันนี่ผมจะเขียนให้แบบนี้เลยนะอ่ะมาเบิ่งกันนะครับ งวดนี้ งวดนี้เด่นนะครับ ศูนย์ ห้า สามกับแปด เอ้มาสั่งแถวน้อมันคือเบอร์ฮะ เห็นอยู่ดอกเนาะกระสร้างมันบ่ชัดปานใด อ่าศูนย์ห้าสามแปดแล้วก็ เจ็ดแปดเก้า นะเลขเด่นนะครับ ประมาณนี้ อ่า แน่เสียอีกแล้ว มักมักเสียดีดีเด้อ เลขน่ะนะผมเฮ็ดไว้แล้วผมเขียนไว้แล้วผมคัดไว้แล้ว เออ หาก่อนเด้อพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่งเบิ่งอันมั่วๆล่ะไปก่อน <laughs> หรือหาอันนึงอันนึง หาย อืม เอาเราลงหน้าลงหลังหามานี่ เอาบ่เห็น บ่เห็นก็จับเอาไม้ก็ได้เด้ล่ะ อืม มา เอาสิ <coughs> เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด อืม แปดศูนย์ แปดห้า เจ็ดหนึ่งอีกคือเก่า แต่ก็เจ็ดสองอีก อืมหนึ่งกับสองนี่มันมักมาดุกระซางหัวมัน <laughs> บ่แม่นว่ามักมาแล้วเอามาซื้อได้มันมีสูตรอยู่นะครับ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้า และเก้าแปดโบย เป็นเลขสิบสองตัวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ สี่สามสิบสอง สิบสองชุดนะ เลขลาวพัฒนาสิบสองชุดนะครับ เน้นล่าง กันบนนะเน้นล่างกันบนเด้อพี่น้องเด้อ ล่างนะซื้อสีหนักๆเนี่ยก็ได้ <coughs> บนเนี่ยให้กันไว้นะครับ เลขบนให้กันเป็นเลขบนไว้ มันมาได้ทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ แต่ว่าชุดนี้ผมเน้นล่าง นะ ชุดเดียวกันนี่แหละ มันก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ ที่นี่ ใจผมนะ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิ สิแม่นบ่แม่นนะแต่ว่าไอ้ความคิดซื่อๆดอกว่าความคิดส่วนตัวนะครับ วิ่งเจ็ด นะ บ่ได้บ่บ่ได้ตามสูตรเด้นี่ความคิดส่วนตัวนะแต่ว่าเห็นว่าผมมักเจ็ดไหมเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปด เจ็ดสอง นะ ซื้อเลขให้กลับน้ำนะกลับน้ำ เนี่ยยังเก้าศูนย์ก็อาจจะเป็นศูนย์เก้าสามเก้าห้าเก้าแปดเก้า นะ ให้กลับนำนะครับ แต่ว่าเจ็ดนี่ผมว่าเจ็ดน่าสิมาหลักสิบนั่นละมั้ง ออกเจ็ดเก้าซะละ บ่ออกดอกเจ็ดเก้าคันสิเจ็ดมากก็น่าจะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปดเพราะว่ามันเด่นนี่ไหม ศูนย์ห้าสามแปดนะครับเด่นสุดก็คือศูนย์กับห้า อันนี้ตัวตัวรองนะครับ แล้วตัวรองมันมาชนนี่ ตัวรองมาชนกับสูตรหลักอ่าเด่นล่างโดยตรงนี่อันนี้มันเป็นเด่นล่างโดยตรงเด้เจ็ดแปดเก้านี่ นะอันนี้เด่นบนล่างนะครับนี่ ไอชุดนี่เด่นบนล่างนะอันนี้ก็เด่นบนล่างคือกัน เกิดมันมาคู่ใช่ไหมมันมาคู่มันก็จะเป็นยังล่ะ สามห้าสามแปด สามแปดนี่บ่มามันพอมันอยู่น้ำคู่กันเออผมบ่ได้บ่บ่ได้มีสามห้าให้นี่วะมีแปดห้าแปดศูนย์มั้งเออแปดห้าแปดศูนย์ แต่สามนี่ผมไปเป็นเป็นสามเก้าแทนนะหรือใครจะเอาสามสามห้าสามศูนย์นำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ว่าสิบสองก็สิบ่แม่นสิบสองซะละ นี่ล่ะเลขลาวมันเป็นทรงนี่ล่ะนะทุกอย่างมันก็มีสูตรของมันอยู่แต่ส่วนตัวผมชอบเจ็ด ถ้าเจ็ดมานะครับ บ่น่าจะเกินเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดแปด นะกันเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง นะครับ ผมชอบเจ็ดงวดนี้ เลขล่างนะ เอ่อมันก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะเลขก็ได้ แต่ว่าสูตรล่างโดยตรงของผมเนี่ยมันเป็นเจ็ดแปดเก้า นะเจ็ดแปดเก้านะครับสูตรล่างโดยตรง ผมก็เลยจับเจ็ดกับแปดกับเก้าเห็นบ่แต่แปดนี่จับน้อยกว่าเพื่อนเด้อแปดนี่ผมจับเป็น เอ่อ แปดศูนย์กับแปดห้าแค่นั้นนะครับแปดศูนย์แปดห้านะเออแปดเจ็ดก็มีอยู่ แปดเก้าก็มีเอาโอเคแปดกระเด็นเจ็ดแปดเก้านั่นแหละคือเด่นนะครับเด่นเล่างวดนี่ เบิ่งมันสิมาบ่ อ่าสูตรผมเคยบอกไว้แล้วนะ เคยเคยเคยสอนไปให้ไปบางสูตร <coughs> เนี่ยไอตัวเด่นศูนย์กับห้านะ ไอผมย้อนให้เบิ่งแค่นี้นึงเด้นั่นมันกล้องนี่ก็ได้เดี๋ยว ซูมขึ้นอีกก็บ่ชัด ลดลงอีกก็บ่เห็นเอา เอาลงไป หรือลืมเซตเลนส์กล้องบ่ สงสัยสิลืมเซตเซตเลนส์กล้องนั่นล่ะเบิ่งทรง นะก็ว่ามันเสร็จแล้วก็ว่ามันสิชัดเนาะบ่ได้เอาบ่ได้เอาอันนี้มาให้เบิ่งจังซี่ก่อน เรามาให้เบิ่งซี่มันก็สิเห็นชัดอยู่ บ่ชัดเป็นน้ำเป็นน้ำเลนส์กล้องเนาะ เอ่อก็คือตัวเด่นมันจังซี่นะ กะสร้างมัน อ่า นี่นะ ใส่หลักร้อยบวกหลักหน่วยคือสองบวกหก ได้แปด แปดกับสาม นะ งวดต่อไปข้างบนมันออกเก้าหนึ่งสามมันบ่ชัดกระสร้างมันเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ คือมันเป็นเด่นบนล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ งวดต่อไปเก้าบวกสามได้สิบสองได้สองกับเจ็ด สองกับเจ็ดมันออก สอง หนึ่งกับหก เจ็ดนะมันมาแยกบนแยกล่างนะครับเคยมาคู่คือกัน นะสองมาล่างเจ็ดมาบน หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดได้แปดกับสาม แปดกับสามเด่นนะครับมาตัวเห็นบ่ออกหกสามล่าง เขาที่เลขสาม โอ้สร้างกล่องเถอะเนาะเจ็ดไปจมไปสามบวกหนึ่งเป็นสี่ได้สี่กับเก้า สี่กับเก้าหลุดปุด นั่นเห็นบ่เลขมันเข้ามาเข้ามาก็มีหลุดนะพี่น้องนะอย่ามันมั่นใจปะนั่น สองบวกห้าเป็นเจ็ดได้เจ็ดกับสอง เจ็ดกับสอง ออกเจ็ดห้านะ เก้ากับห้าเป็นสี่ ได้สี่กับเก้า หลุดปุดอีก นะช่วงแรกๆนี่เพิ่นสิสะดุดอยู่เด้เข้ามากะเข้างวดนึงแล้วก็กลับมาสะดุด เก้ากับห้าเป็นสี่ได้สี่กับเก้าเออหลุด เจ็ดกับห้า เออเจ็ดกับแปด เลขแปดได้นี่เจ็ดกับแปดเป็นสิบสองอ่าเป็นสิบห้า ได้ห้ากับศูนย์ ออกศูนย์สองกับสี่ห้ากลับมาเดินนะครับ แปดกับเจ็ดเป็นสิบห้าได้ห้ากับศูนย์ สองกับห้าเป็นเจ็ดได้เจ็ดกับสอง หลังจากนั้นก็ไหลเง่าบัดนี่ นะ ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งอ่ะล่ะนะครับ ศูนย์ ศูนย์กับเจ็ดได้เจ็ดกับสองออกสอง สองกับเก้าเป็นหนึ่งออกหนึ่ง อ่าสี่บวกหนึ่งเป็นห้าได้ห้ากับศูนย์ออกศูนย์ประมาณนี้นะเป็นสูตรมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่างวดนี้นะครับ หกบวกสี่เป็นสิบได้ศูนย์กับห้า เด่นบนล่างเลยนะครับศูนย์กับห้า เอาเจ็ดห้าว่าไป เจ็ดศูนย์ว่าไป แปดห้าว่าไป แปดศูนย์ เออ โอ้ยมันกระเด็นแล้วนี่เก้าห้าพี่เก้าศูนย์นะ ทีนี้ตัวรองถ้าสมมติว่าไอ้ ตัวนี้บ่มานะ ศูนย์กับห้านี่บ่มา เป็นสามกับแปดสามกับมาเจ็ดสามเจ็ดแปดนี่แล้วนะมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับเป็น อ่าหวยลาวพัฒนา อ่าเลขออกมืออื่นนี่ละ เบิ่งผมสิเฮ็ดสถิติสามงวดได้บ่นะครับ เออแล้วก็ สิให้เบิ่งมันก็จะได้ล่ะบาดนี้ อืม คือว่าล่ะ มันเบลอ เนาะ ไอ้ตัวนี้นะว่าผมจะให้เบิ่งอีกแบบนึง สี่ พี่น้องบ่เห็นนำผมไหม เนี่ยสี่กับสี่ สี่มาคู่สี่ นะ สี่หลักสิบนะสี่สี่ แล้วก็มาสองสอง สองสองปุ๊บก็มาเก้าเก้างวดนี้เปลี่ยนไปได้บ่ว่าสิเป็น เจ็ดแล้วก็เจ็ดอยู่หลักสิบ ล่าง นะ อืม ความน่าจะเป็นซื่อๆเด้ เพราะฉะนั้นผมเน้นไปที่เลขเจ็ดวิ่งเจ็ดนะจากที่มาบ่มานะครับ ก็ลองเบิ่งซื้อติดไว้นะครับ หนึ่งสองสามสิบสองสิบสองสุดอันนี้มักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อนะสามศูนย์สามห้าสามศูนย์ สามห้าเพราะว่าแปดห้าแปดสามเขามีแล้วไหมแปดห้าเขามีแล้วไหมแปดห้า แปดห้ากับแปดศูนย์มีแล้วแปดห้าแปดศูนย์ เหลือสามห้าสามศูนย์อันบ่เหลือบาขอแรงก็ซื้อไว้นะนะครับ เน้นศูนย์กับห้าต้องติดนะครับ ไม่บนก็ล่างคาดว่านะแต่มันก็เคยหลุดคือกัน กะโอเคนะครับ ลาวพัฒนาก็ได้ลงให้เรียบร้อยเนาะ มันเบอร์เบอร์แน่กะ บ่ว่ากันเนาะมันกล้องมันมั่วนะครับ มันอยากเบอร์มันอยากไอ้นั่นก็ให้มันเป็นไปรถคะแนนให้เลขมันออกตรงก็พอ <laughs> เห็นอยู่ดอกซ้ำนี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาลงเลขบน หวยรัฐบาล ให้เด้อเลขล่างผมลงไปแล้วนะครับ เลขล่างรัฐบาลนั่นก็ได้ ลงเราได้มือเช้านี่จะเอาไปไว้ไส จักอยู่ใบใด เดี๋ยวจังว่ากันนะเลขล่างลงให้ไปแล้วละมื้อเช้านี่จักมันอยู่ใบใดดอก อืมเอา เบิ่งลาวพัฒนาไปพังๆก่อนผมหาไอ้ สองตัวล่างให้เบิ่งก่อนเพราะว่าลงแล้วแล้วมื้อเช้านี่ ลงแล้วก็ย่านมันมัน <coughs> อันนั่นล่ะคันเลขออกมาก็ได้มัน คือสิไปตรงเลขดังเขาเจ้าอยู่ แต่ว่ามันสิออกให้อีกบ่แค่นั้นล่ะ หาแต่เรื่องปุ๊บก็ว่าสิดังปั๊บแล้วได้เลขก็ได้จักเป็นแนวใด อืม โอ้หา หาจังใดก็บ่เห็นบัดนี้ ก็สร้างมันนะเดี๋ยวจังมาเบิ่งเอาคลิปหน้าเอานะครับแต่ว่าผมลงแล้วล่ะเลขล่างก็ได้ผู้เห็นก็เห็น ผู้บ่เห็นก็ สิเห็นอยู่ดอกหาก่อน นะครับ เดี๋ยวสิมาลงเลขบนให้บัดนี้เลขล่างลงไปแล้วหวยลาวพัฒนาลงไปแล้วนะครับเหลือเลขบนนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ